ส่งผลให้ประเทศตะวันตกเริ่มดำเนินนโยบายกดดันด้วยช่องทางการทูต จนโซเวียตต้องตัดสินใจถอนทหารในที่สุด ต่อมาประธานาธิบดีแฮร์รี่เอส ทรูแมนประกาศหลักการทรูแมนที่ระบุว่าสหรัฐอเมริกาพร้อมตอบโต้ภัยคุกคามของประเทศคอมมิวนิสต์ทุกรูปแบบ โดยไม่จำกัดระยะเวลาและพื้นที่ปฏิบัติการ หากเห็นว่าเป็นอันตรายต่อความมั่นคง นี่กลายเป็นหัวใจหลักของนโยบายการต่อต้านโซเวียต ตลอดช่วงสงครามเย็น ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า หลักการดังกล่าวเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นของสงครามเย็นอย่างเต็มรูปแบบ ยกที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นความขัดแย้งที่เบอร์ลิน กรุงเบอร์ลินเป็นเมืองหลวงของฝ่ายเยอรมัน ซึ่งหลังสงครามโลกครั้งที่สองได้ถูกแบ่งออกเป็นสี่เขตปกครอง ภายใต้การควบคุมของสหภาพโซเวียต สหรัฐอเมริกา สหราชอาณาจักร และฝรั่งเศส ตามข้อตกลงของการประชุมยาลตาเพื่อจัดระเบียบยุโรปหลังสงครามโลกครั้งที่สองในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า เพียงเวลาไม่นาน ความตึงเครียดก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น เมื่อชาติตะวันตกหันมารวมเขตการปกครองต่างๆ ในกรุงเบอร์ลินเข้าด้วยกัน พร้อมกับพิมพ์เงินสกุลใหม่อย่างดอยช์มาร์กเพื่อใช้แทนไรช์มาร์กที่ใช้มาแต่สมัยสงครามโลก สร้างความไม่พอใจให้กับโซเวียต จอดตัดที่มองว่าสหรัฐพยายามช่วยให้กลับมาฟื้นตัว โซเวียตต้องการให้เยอรมันเป็นรัฐบริวารที่เชื่อฟังของตน แต่ฝั่งอเมริกาและพันธมิตร ต้องการให้เยอรมันเป็นรัฐกันชนที่สามารถยืนได้ด้วยตัวเอง ความไม่ลงรอยดังกล่าวนำไปสู่การตัดสินใจดำเนินการปิดล้อมเบอร์ลิน นอตในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หนึ่งเก้าสี่แปด เพื่อบีบให้ชาติตะวันตก ยุติการใช้ค่าเงินใหม่นี้ เบอร์ลิน ตั้งอยู่ในฝั่งเยอรมันตะวันออกที่โซเวียตปกครอง เมื่อถูกฝ่ายโซเวียตใช้อำนาจทางทหารท้าทาย ดอทรัฐบาลสหรัฐและอังกฤษจึงตอบสนองด้วยการระดมอากาศยานเพื่อลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภค และถ่านหินให้กับประชาชนในเมืองเบอร์ลิน เป็นเวลานานเกือบหนึ่งปี จนโซเวียตต้องตัดสินใจยุติการปิดล้อม ในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า ทำให้ปฏิบัติการดังกล่าวกลายเป็นชัยชนะของฝ่ายโลกเสรีครั้งแรกในการเผชิญหน้าระหว่างชาติมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย เมื่อถูกฝ่ายโซเวียตใช้อำนาจทางทหารท้าทาย รัฐบาลสหรัฐและอังกฤษ จึงตอบสนองด้วยการระดมอากาศยานเพื่อลำเลียงเครื่องอุปโภคบริโภค และถ่านหินให้กับประชาชนในเมืองเบอร์ลิน เป็นเวลานานเกือบหนึ่งปี นอตจนโซเวียตต้องตัดสินใจยุติการปิดล้อมในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม หนึ่งเก้าสี่เก้า ทำให้ปฏิบัติการดังกล่าวกลายเป็นชัยชนะของฝ่ายโลกเสรี ครั้งแรกในการเผชิญหน้าระหว่างชาติมหาอำนาจทั้งสองฝ่าย ยกที่สอง องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ และม่านเหล็กแห่งยุโรป เมื่อการเผชิญหน้าทางทหารกลายเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรอีก สิบสอง ประเทศ ได้ร่วมกันลงนามในสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ เพื่อก่อตั้งองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือ นาโต ขึ้นสำหรับถ่วงดุลอิทธิพลทางทหารในยุโรปตะวันออกของสหภาพโซเวียต เมื่อวันที่ สี่ เมษายน หนึ่งเก้าสี่เก้า